มีความอิสระในการทำงาน โลกเรามีแนวโน้มไปในด้านของการให้อิสระกับผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ สังเกตได้จากกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ไม่ว่าประเทศไหนๆ มักจะพูดถึงอิสระเป็นอันดับแรกๆเลย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ให้พื้นที่มนุษย์ในการแสดงออก และติดต่อกับคนอื่นได้อย่างเต็มที่ เรียกได้ว่า โดยเฉลี่ยแล้วชีวิตคนในยุคนี้มีอิสระขึ้นมากเมื่อเทียบกับ สิบ ปีที่แล้ว นั่นทำให้ระบบระเบียบและกฎเกณฑ์ต่างๆอยู่มากมาย ที่มีอยู่ในโลกของการทำงานกลายเป็นเรื่องที่ฟังดูล้าหลังไปเลยเมื่อเทียบกัน และความแตกต่างระหว่างอิสระในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงานนี้ก็จะยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ การทำธุรกิจเครือข่ายเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชอบความเป็นอิสระในการทำงาน เพราะ หนึ่ง มีอิสระในการทำสิ่งต่างๆ หนึ่งข้อดีใหญ่ๆของการทำธุรกิจเครือข่าย คือ การที่คุณสามารถทำอย่างอื่นร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการมีภารกิจส่วนตัว หรือการเอาเวลาไปรับงานเสริมเพิ่มอีก เพื่อเพิ่มรายได้หลายช่องทางให้กับตัวเอง บอกเลยว่าค่อนข้างเป็นเหตุผลใหญ่หลักๆในการตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายของหลายๆคน สอง เวลาทำงานที่ยืดหยุ่น แตกต่างกับการทำงานเป็นพนักงานประจำในบริษัท ที่ต้องเข้าทำงานตามเวลาที่กำหนด การทำธุรกิจเครือข่าย สามารถเลือกทำงานตามเวลาที่ตัวเองต้องการได้ สาม จัดการสิ่งต่างๆด้วยตัวเองได้ เพราะการทำงานเป็นพนักงานประจำ คุณมีหัวหน้าทีมเป็นคนคอยจัดการสิ่งต่างๆหรือวางแผนเรื่องการแจกจ่ายงานให้ แต่หากคุณทำธุรกิจเครือข่าย คุณสามารถเลือกเองได้ว่าจะทำสิ่งใดก่อนหลัง ด้วยการจัดการการทำงานด้วยตัวคุณเอง สี่ ทำงานจากที่ไหนก็ได้ แทบจะทุกบริษัทที่พนักงานประจำต้องเข้าไปทำงานในออฟฟิศตามเวลาที่กำหนด แต่การทำธุรกิจเครือข่ายไม่จำเป็นต้องมีออฟฟิศ สามารถทำงานที่ใดๆก็ได้ ห้า ควบคุมรายได้ของตัวเองได้ คุณสามารถเพิ่มหรือลดรายได้ของตัวเองได้ตามปริมาณงานที่คุณดำเนินการ ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณคนในองค์กรของคุณ ถ้าคุณสามารถบริหารจัดการองค์กรให้เข้มแข็งและมีความเจริญก้าวหน้า สามารถเพิ่มปริมาณคนในองค์กรได้มากเท่าไหร่ รายได้ของคุณก็จะเพิ่มขึ้น ธุรกิจเครือข่ายเป็นงานที่อิสระ ไม่ต้องตอกบัตร ไม่ต้องลาป่วยกับใคร ไม่มีมาสาย ไม่มีใครติดตามการทำงานของคุณ เพราะคุณคือ เจ้าของธุรกิจ คุณเป็นผู้กำหนดความสำเร็จหรือล้มเหลวให้กับธุรกิจของคุณเอง คุณสามารถให้เวลาในการทำงานกับธุรกิจนี้เท่าไหร่ก็ได้ หรือคุณจะเลือกที่จะทำงานกับใครก็ได้อีกเช่นกัน มันจะดีแค่ไหนที่คุณจะทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ต หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube